เราอยู่ที่งาน Manufacturing สองพันยี่สิบห้า ครับที่ฮอหนึ่งศูนย์หนึ่ง จะพาไปชมบูธของเราอยู่จุดไหนตามผมมาได้เลยครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่บูธ ศูนย์ เอช ศูนย์หนึ่ง ครับ หรือว่าเข้ามาตามผมเมื่อกี้ก็เลี้ยวขวาเข้ามาก็จะเห็น robot กำลังทำงานอยู่ ตัวนี้ก็เป็น robot welding ของ Panasonic แบรนด์ชั้นนำจากญี่ปุ่น ต่อมาก็จะเป็น robot welding แบรนด์ของเราเองครับ แบรนด์ Thermatech ซึ่งออกแบบด้วยวิศวกรไทยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเชื่อม TIG ของเรานะครับ ดับเบิลยู เอส อี สามหนึ่งห้า ตัวนี้จะเป็นเครื่องเชื่อม MIGMAX เอ็น บี เอ็ม ห้าร้อย แล้วก็จะมีเครื่องเชื่อมซ่อมแม่พิมพ์ ตอนนี้กำลังทำงานอยู่ เราไปชมกันได้เลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเชื่อมของ Panasonic ครับ เครื่องเชื่อม MIG เค อาร์ สามห้าศูนย์ เครื่องเชื่อมแบบอินเวอร์เตอร์ครับ วาย ดี ห้าร้อย วาย ดี สามห้าศูนย์ เครื่องเชื่อม TIG อินเวอร์เตอร์เช่นกันครับ ลูกเล่นค่อนข้างจะเยอะเป็น วาย ซี สามห้าศูนย์ ของ Panasonic ก็ตอนนี้อยู่ที่บูธสาธิตงานเชื่อมเลเซอร์ของเรา จะนำมาโชว์ก็จะเป็นเครื่องเชื่อมเลเซอร์เลซี่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ระบายความร้อนด้วยอากาศ เครื่องเชื่อมของ Thermatech หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ เป็น Water Cooling ระบายความร้อนด้วยน้ำครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตการเชื่อมดูนะครับ ชิ้นงานสะอาดไม่มี spatter เชื่อมสวยครับ แนวสวยมาก พบกันที่งาน Manufacturing สองพันยี่สิบห้า ที่ไบเทคบางนานะครับ ขอบคุณครับ